สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ EP นี้เป็น EP พิเศษครั้งที่ 182 นะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ 0969026829 นะครับ บูชาองค์ละ 400 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มองค์แรกกันเลยนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ พี่ดูองค์นี้ให้ดีนะครับ นี่ครับ องค์นี้นะครับ พระเป็นพระสมเด็จเก่ามากเลยครับ นี่ครับ เป็นพระสมเด็จที่เก่ามากเลยครับพี่องค์นี้นะครับ พิมพ์นี่โยเอียงมาทางซ้ายเลยนะครับเนี่ยพี่ลองดูนะครับ นี่พิมพ์โยเอียงมาทางซ้ายเลยนะครับ เนี่ยองค์เนี้ยเป็นพระสมเด็จเนื้อเก่าเลยนะครับ เนี่ยพี่ดูครับโหเนื้อเก่ามากเลยครับพี่องค์นี้ นี่ครับพี่ดูด้านข้างครับ มีเม็ดดำเม็ดแดงด้วยนะครับ เนี่ยรอยหนอนด้นนะครับ นี่ครับ องค์ที่หนึ่งนะครับอ่ะ400 บาทนะครับ พี่ๆท่านใดรับก็โทรมาเลยนะครับ ต่อมารายการที่สองนะครับ เป็นหลวงพ่อปานนะครับมาต่อรายการที่สองนะครับ รายการที่สองนะครับ องค์นี้ครับ เป็นหลวงพ่อปานนะครับ เป็นเนื้อผงนะครับ มวลสารนะครับ เป็นหลวงพ่อปานนะครับ วัดคลองด่านนะครับ นี่ครับ หลวงพ่อปานนะครับ วัดคลองด่านหรือว่าวัดบางเฮียนะครับ รายการละ400 บาทนะครับ ต่อมารายการที่3นะครับ เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะครับสามเกอนะครับ นี่ครับ เนื้อหาเก่ามากเลยนะครับ พี่ๆครับ ปิดตาสามเกอนะครับ ลงชาติลงรักนะครับ เนี่ยนี่ครับ ปิดตาสามเกอนะครับ หลวงพ่อทานะครับ หลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกนะครับ ถัดมารายการที่สี่นะครับ รายการที่สี่นะครับ ดูครับ เป็นเหรียญพระครูกาชาดวัดใหญ่ นครศรีธรรมราชปี 2482 นะครับ พระครูกาชาดนะครับ ด้านหลังเป็นพระพุทธนั่งบัวนะครับ แบบนี้ครับ เป็นเหรียญรุ่นเก่านะครับ ปี 248 82 นะครับ ปี 2482 นะครับ400 บาทนะครับ ถัดมารายการที่5นะครับ รายการที่5เป็นพระปิดตาหลวงพ่อเกิดวัดบางสะพานนะครับ นะครับ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อเกิดวัดบางสะพานนะครับ เป็นเนื้อเมฆพัดนะครับ เป็นพระหล่อโบราณนะครับ ปิดตาหลวงพ่อเกิดวัดบางสะพานนะครับ ต่อมารายการที่6นะครับ เป็นเหรียญรุ่นเก่านะครับ ไม่ทราบว่าเป็นเกจิท่านใดนะครับ ปี2463นะครับ เก่ากว่า หลวงพ่อกันอีกนะครับเนี่ย ต่อมารายการที่7นะครับ เป็น พระชัยนะครับ หลวงปู่บุญนะครับ เนื้อสำริดนะครับ พระชัยเนื้อสำริดนะครับ ปู่บุญนะครับ นี่ครับอุดมวลสารนะครับ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ เนื้อสำริดนะครับ ต่อมารายการที่8นะครับ เป็น รูปถ่ายอาจารย์เที่ยงนะครับ ด้านหลังเป็นตะกรุดนะครับ เนื้อเก่าเลยนะครับ นี่ด้านหลังเป็นตะกรุดแบบนี้ครับนะ400 บาทเท่ากันหมดทุกองค์นะครับพี่ รายการที่9นะครับ เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ ฐานสูงนะครับ พิมพ์นิยมนะครับ พิมพ์นิยม นะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์ฐานสูงนิยมนะครับ เป็นเนื้อสำริดนะครับ เป็นเนื้อสำริดนะครับ ต่อมารายการที่10นะครับ รายการที่10เป็น เนื้อเมฆพัดนะครับ สวยเก่าเลยครับ มีรอยจานนะครับ นี่ครับพระชัยอันนี้ เขาเรียกว่าวัดบวรนะครับ เนื้อเมกพัดนะครับ มีรอยจานด้วยครับพี่ ต่อมารายการที่11นะครับ เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ นี่ครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับวัดระฆังนะครับองค์นี้นะครับ ถัดมารายการที่12นะครับ เป็นเหรียญวัดไลนะครับ พระศรีอริยะ เมตไตรนะครับ เป็นเหรียญรุ่นเก่านะครับ รุ่นเก่านะพี่ๆ เป็นเหรียญรุ่นเก่านะครับ น่าจะสร้างอยู่ในราวๆปี 2472 ราวๆประมาณนี้เนาะ เป็นเหรียญรุ่นเก่าอ่ะพี่ ห่วงเชื่อมนะครับ เหรียญพระศรีอริยเมตไตรนะครับ ถัดมารายการที่13นะครับ อันนี้เป็นกริ่งนะครับ กริ่ง หน้าทองคำนะครับ อันนี้ เขียนว่าอะไรนะ พรหมพรวัดดอนยายหอมใช่ไหม กิ่งพรหมพรนะครับ วัดดอนยายหอมก็น่าจะเป็น หลวงพ่อเงินนะครับ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ เป็นกิ่งหน้าทองคำนะครับ ถัดมารายการที่14นะครับ นี่ครับรายการที่14นะครับ เป็นเหรียญ2470นะครับ ไม่รู้ว่าหลวงพ่ออะไรนะครับ ต่อมารายการที่15นะครับ รายการ15เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ นี่ครับเป็นเนื้อ สำริดแดงนะครับ หรือว่าเนื้อทองแดงเถื่อนนะครับ ปี05นะครับต่อโค้ดหมูนะครับ เขาเรียกว่าออกวัดอะไรนะ วัดคอกหมูหรือเปล่านะใช่ป่ะไม่แน่ใจนะ ตอกรูปหมูนะครับ นี่ครับ ถัดมารายการที่16นะครับ เป็น พระพุทธชินราชเนื้อนวะนะครับ นี่ครับ ผิวออกไปทางสำริดนะครับ เพราะว่ารวมมวลสารชนวนไว้ที่องค์นี้เลยนะครับ เป็นเนื้อนวะนะครับพี่ นี่ครับ พระพุทธชินราชนะครับ วัดสุทัศน์นะครับ ปี 2485 นะครับ นี่ครับ เป็นเนื้อนวะโลหะ สวยๆเลยนะครับ ถัดมารายการที่ 17 นะครับ นี่ เนื้อนวะนะครับ ชินราชนะครับ ตรงนี้อกเหลาอยู่ด้านหน้าเลยนะครับ ถัดมารายการที่ 18 นะครับ เป็นเหรียญนะครับ หลวงพ่อทองคำนะครับ หลวงพ่อทองคำนะครับ วัดไทรใหญ่กิ่ง จังหวัด 2498 นะครับ ถัดมารายการที่ 19 นะครับ เป็นเหรียญพระพุทธชินราชใบเสมา ปี 15 บล็อกลึกเนื้อนวะนะครับ เขาเรียกบล็อกลึกนะครับ บล็อกลึกเนื้อนวะนะครับ ปลุกเสก เกจิปลุกเสกเยอะมากนะครับ หลังเป็นหลังแบบนะครับ หลวงปู่โต๊ะ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง หลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแค โห เกจิปลุกเสกเยอะมากครับพิธีนี้ ถัดมารายการที่ 20 นะครับ เป็นพระปิดตาอาจารย์ปานนะครับ วัดเขาอ้อนะครับ นี่ครับ ปิดตาอาจารย์ปานนะครับ นี่ครับ ปิดตาอาจารย์ปานเขาอ้อนะครับ ถัดมารายการที่ 21 นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อท่านซังนะครับ นะ เป็นเหรียญหลวงพ่อท่านซัง รุ่นแรกนะครับ ปี 2480 นะครับ เหรียญไม่บวมนะ เหรียญเป็นแอ่งกระทะเลยครับ เหรียญหลวงพ่อท่านซังนะครับ รายการที่ 22 นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอนะครับ นะครับ เก่ามากเลยนะครับ หลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอนะครับ นะครับ เป็นรูปหล่อ เนื้อทองเหลืองนะครับ ถัดมารายการที่ 23 นะครับ เป็นหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนพิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่ A นะครับ ครับ เป็นพิมพ์ใหญ่ A นะครับ ถัดมารายการที่ 24 นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อจง วัดหน้าต่างนอกนะครับ ปี 2499 นะครับ รุ่นนี้เขาเรียกรูปหล่อฐานหนังสือนะครับ ฐานหนังสือนะ เป็นฐานสี่เหลี่ยมคล้ายๆหนังสือนะครับ ต่อโค้ดหลวงพ่อจงนะครับ ปี 2499 นะครับ ยุคอันธพาลครองเมืองนะครับ ยุคนั้นนะครับ นี่ครับรูปหล่อหลวงพ่อจงนะครับ รายการ 25 นะครับ เป็นพระร่วงนะครับ รางปืนนะครับ รางปืนนะครับ เนื้อแบบคล้ายๆเนื้อสำริดเลยนะครับ เนี่ยเขาเนื้อเขาเนี่ยนะครับ เป็นเนื้อชินตะกั่วนะครับ แล้วก็ลงรักนะครับ เห็นไหมครับ เนื้อเขาลงรักมาเห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับ มหาอำนาจนะครับ บารมี อันนี้เป็นฐานสองชั้นนะครับ เห็นไหม ฐานสองชั้น มีสามชั้น สองชั้น หนึ่งชั้นนะครับ ถ้าหนึ่งชั้นเขาก็จะตัดตรงนี้เลยนะครับ ฟ้าบ นี่ เป็นฐานชั้นเดียว นี่ฐานสองชั้นเลยนะครับเนี่ย นะครับ ร่วงรางปืนนะครับ ถัดมารายการที่ 26 นะครับ เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อไปนะครับ วัดกำแพงนะครับ โอ้โห เนื้อเหลืองอมเขียวนะครับ เนื้อเหลืองอมเขียวเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับ รายการที่27นะครับเป็นรูปหล่อ หลวงพ่อทองวัดเขากบนะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับ เป็นหล่อโบราณอุดมวลสารนะครับ ถัดมารายการที่28นะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกเนื้อปากก้านะครับหลวงพ่อกวยนะครับ เป็นรุ่นแรกนะครับเนื้อปากก้านะครับหลวงพ่อกวยนะครับ ถัดมารายการที่29นะครับ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อทับนะครับ วัดอนงนะครับองค์นี้ พ่อทับวัดอนงนะครับ มีรอยจานนะครับนี่รอยจานบางๆเก่าๆนะครับ ต่อมารายการที่30นะครับ เป็นเหรียญหล่อ เนื้อสำริดเงินนะครับ หลวงพ่ออีนะครับ เป็นเหรียญหล่อเนื้อสำริดเงินนะครับหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับ เนื้อสำริดนะครับ ต่อมารายการที่31นะครับ เป็นสมเด็จขาโต๊ะนะครับวัดระฆังนะครับ พระแก่น้ำมันตังอิ้วนะครับ มารายการที่32นะครับ เป็นซุ้มกอเนื้อวัดระฆังนะครับ สมเด็จโตสร้างนะครับ นี่ครับ ซุ้มกอเนื้อสมเด็จโตนะครับ เพราะว่าสมเด็จโตนะครับ ท่านเป็นนักสร้างพระอีกหนึ่งคนเลยนะครับ นะครับ ท่านเนี่ยเดินทางมา ตามประวัติเนี่ยท่านเดินทางมาพบญาติที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ท่านเลยมาที่เขาเรียกอะไร กุทุ่งเศรษฐีนะครับ ได้เห็นพระซุ้มกอนะครับ เป็นพระเก่าพระโบราณอายุหลายร้อยปีนะครับ จึงได้นำกลับไปเป็นมวลสารของสมเด็จวัดระฆังนะครับ เพราะว่าในบันทึกเขียนว่าท่านใดที่ได้ครอบครองพระซุ้มกอจะไม่มีวันจนนะครับนะ ท่านก็เลยนำมวลสารของซุ้มกอเนี่ยมาเป็นมวลสารอยู่ในองค์ของพระสมเด็จท่านนะครับ จากนั้นท่านก็ได้มีการถอดพิมพ์นะครับทำพิมพ์ขึ้นมาใหม่นะครับ ให้เหมือนกับซุ้มกอที่ท่านนำมาทำเป็นมวลสารเพื่อใส่ในผงของท่านนะครับ ก็เลยนำผงของวัดระฆังเนี่ยสร้างทดแทนซุ้มกอที่ท่านนำไปเป็นมวลสารนะครับเนี่ยครับพบเจอน้อยนะครับ มีองค์เดียวด้วยนะครับ นี่องค์นี้เขาเรียกว่าเป็นพระพระอะไรลังสีอะไรสักอย่างเนี่ยนะพี่นะ ทางกรุงเทพเนี่ยพี่ พระอะไรลังสีนะนึกไม่ออกนะ ทางกรุงเทพเนี่ยนะครับพี่เนื้อของวัดระฆังเช่นเดียวกันนะพี่เห็นครับเนื้อหาเก่านะครับ มีองค์เดียวด้วยครับ ถัดมารายการที่34นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดอาปาเช่นะครับ พิมพ์แข้งขีดนะครับนี่พิมพ์แข้งขีดนะครับองค์นี้สวยมากเลยนะครับ ผิวเดิมมากเลยนะครับเนี่ย ที่เห็นเป็นเปียกๆนี่คือน้ำจากนิ้วมือผมนะครับ น้ำเหงื่อจากนิ้วมือผมนะครับ ที่เห็นเป็นคราบๆเปียกๆเนี่ย ตัวจริงเนี่ยผิวนี่แห้งผิวนี่แบบเดิมๆฝุ่นๆหิ่งๆเลยนะครับนะภาษาเซียนพระก็เรียกผิวเดิมหิ่งๆเลยอ่ะผิวหิ่งนะครับ ถัดมารายการที่35นะครับ เป็นพระปิดตานะครับ องค์นี้ปู่ทิมปลุกเสกนะครับเขาเรียกปิดตาพนมรุ้งนะครับ นะเกจิ ปลุกเสกเพียบนะครับรุ่นนี้นะครับ นะปิดตาพนมรุ้งนะครับเขาเรียกปิดตาพนมรุ้ง สวยมากๆเลยนะครับพี่ๆ นะครับสวยมากๆเลยนะครับ ต่อมารายการที่36ถึงรายการที่40เนี่ยนะครับ จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ เป็นเนื้อสำริดนะครับเนื้อสำริดนะครับผิวหิ้งเลยนะพี่ นะครับบอกไว้เลยพี่นะครับถ้าพลาดวันนี้ สำหรับวันนี้นะครับถ้าเกิดว่าพลาดไม่ได้เช่าหลวงปู่ทวดเนี่ย ถือว่าจะพลาดโอกาสอย่าง มากมายเลยนะครับ นี่ครับนี่หลวงปู่ทวดเนี่ยครับดูครับ ปี05นะครับพี่ๆเป็นเนื้อสำริดนะครับด้านหลังเขียนวัดช้างให้นะครับ นี่หล่อโบราณเขียนในหุ่นเทียนนะครับเขาเรียกเขียนที่หุ่นเทียนเขียนที่เบ้าเลยนะครับ หล่อออกมาจะเป็นชื่อตามที่เราเขียนเลยนะครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ เป็นเนื้อสำริดนะครับเนื้อสำริดนะครับเบอร์36ต่อมาเบอร์37นะครับนี่เนื้อสำริดนะครับ นี่ครับเนื้อสำริดนะครับดูครับ เก่ามากๆเลยนะครับผิวพรรณเดิมๆเลยนะครับ นี่ครับผิวพรรณเดิมๆเลยนะครับ นี่ครับด้านหลังเขียนวัดช้างให้นะครับ นี่ครับ แต่ละองค์จะเขียนไม่เหมือนกันนะครับ นะดูลายตัวอักษรนะครับเห็นไหม อันนี้ตัวด้านบนเนี่ยชอช้างเนี่ยจะหยักเข้ามานะครับเห็นไหมเพราะว่าเป็นเขียน คือเป็นการหล่อทีละองค์นะครับดูไม่หันอากาศนะครับ แต่เป็นลายมือคนเดียวกันนะครับ แต่ว่าในการสร้างเนี่ยต้องเขียนในหุ่นเทียนทีละองค์นะครับ ตรงนี้เบอร์37นะครับคิดง่ายๆว่า เขียนยังไงก็ไม่เหมือนกันนะครับนะ ถ้าเหมือนกันเนี่ยแสดงว่า ของเนี่ยเลียนแบบกันมานะครับ นี่ เห็นครับดูครับอันนี้ก็จะ หัวก็จะสั้นๆหน่อยนะหัวไม้มะลายเนี่ย ไม้ม้วนเนี่ยนะครับ นะต้องเขียนไม่เหมือนกันนะ ผิวเดิมๆหิ่งๆเลยนะพี่เนี่ยผิวฝุ่นนะครับเนี่ยเป็นผิวคราบฝุ่นนะครับ เป็นผิวคราบฝุ่นนะครับ รายการ38ต่อมารายการที่39นะครับตรงนี้นะ นี่ครับรายการที่39นะครับ ตรงนี้จะเป็นโขนเรือด้วยนะครับ วัดช้างให้นะครับ ต่อมารายการที่ 40 ครับ รายการสุดท้ายของ EP 182 นะครับ นี่โขนเรือนะครับนี่ นะครับ ที่เป็นโขนเรือเนี่ยจะมีอยู่สอง เดี๋ยวนะ อันนี้ มีอยู่ทั้งหมดสององค์นะครับ ถ้าเป็นโขนเรือเนี่ยเบอร์ 39 กับเบอร์ 40 นะครับ จะเป็นโขนเรือนะครับ สวยมากๆ นะครับ รายการละ 400 บาทนะครับ พี่ๆ สนใจรายการไหนโทรมาปิดได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวกราบลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ